สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้เวลาข่าวกับ Anews Time นะครับ พบกับผมชาวลิตเหมือนเช่นเคยนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงเช้าๆ ช่วงนี้อากาศก็ยังแปรปรวนนะครับ มีเย็นบ้าง มี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ รวมถึงพี่น้องภาคใต้ก็ ประสบเรื่องปัญหามรสุม ฟ้าฝนนะครับ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อ่ะมาสรุปข่าวในช่วงเช้าๆวันนี้นะครับ ก็มาเน้นย้ำใน มาตรการโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้เท่าทันข่าวสารว่าตอนนี้ ในแต่ละโครงการแต่ละมาตรการนั้น ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ เพื่อ จะได้รู้เท่าทันเรื่องของข่าวปลอมข่าวเฟกนิวด้วยนะครับ ไปเริ่มกันที่ การโอนเงิน ช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวนะครับของพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน นะครับ วันนี้จะเป็นวันสุดท้าย นะครับ ยังไงก็ ตรวจสอบกับ ธกส.ใกล้บ้านนะครับ ส่วนเงิน ช่วยเหลืออ่าไม่ใช่ครับ ส่วนเงินประกันรายได้ เกษตรกร ผู้ปลูกข้าวนะครับ ก็คือเงินส่วนต่างนะครับ ที่มีการทยอยโอนไปแล้วเนี่ยวันสุดท้ายคือวันที่ สิบสาม นะครับ ก็คือโอนถึงงวด งวดที่ เก้า ทีนี้เนี่ยเงินประกันส่วนต่างเนี่ยนะครับมันมีทั้งหมด สามสิบสาม งวดนะครับ ส่วนที่เหลือ ในภูมิภาคอื่นๆนะครับ หรือสำหรับท่านใดที่แจ้งเก็บเกี่ยวหลังจากนี้นะครับ ก็รอทางธกส.เขาประกาศนะครับ ว่าจะกำหนดการโอนได้เมื่อไหร่นะครับ ส่วนไร่ละ หนึ่งพัน ก็วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางก็ มีทยอยโอนมาแล้วนะครับ แต่กำหนดการเดิมเนี่ยธกส.แจ้งว่าจะเริ่มโอนวันที่ ยี่สิบ ธันวานะครับ แต่ก็มี ท่านผู้ชม หลายท่านนะครับ แจ้งเข้ามาว่าในบางพื้นที่ก็ได้แล้วนะครับสำหรับพี่น้อง ชาวสวนยางนะครับ ในส่วนของมาตรการอื่นๆนะครับ ที่ถูกทาง เจ้าของเรื่องนะครับ ก็คือกระทรวงนะครับ เจ้าของกระทรวง ได้มีการเปิดเผยออกมารวมถึงบางเรื่องก็มีการเสนอผ่านครม.ไปแล้วนะครับ อย่างเช่น เงินเยียวยาเด็กนักเรียนนะครับ ก็รวมถึง นักเรียนที่สังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด.นะครับ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ นะครับ แล้วก็โรงเรียน ในส่วนของสังกัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ หรือสพท.แล้วก็ประกาศนียบัตร วิชาชีพ ปวช.นะครับ ในสังกัดของกศน.นะครับทั่วประเทศ ก็จะได้รับรวมถึงเด็กเล็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับรวมถึงศูนย์รับเลี้ยงเด็กในช่วงกลางวัน ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับคุณตรีนุชเทียนทองได้แจ้งว่ากำหนดการโอนเดี๋ยวจะ แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งส่วนวิธีการโอนก็จะเหมือนเดิมคือ โอนเข้าบัญชีผู้ปกครองหรือให้ผู้ปกครองมารับที่โรงเรียนนะครับมีอยู่สองทางเลือก ส่วนวันจะโอนได้วันไหนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาท่าน เดี๋ยวจะประกาศกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรอท่านผู้ชมท่านใดที่รออยู่นะครับสำหรับการเยียวยานักเรียนหัวละ สองพัน ก็สอบถามไปที่โรงเรียนหรือที่ศูนย์ได้นะครับ แล้วก็ที่ประกาศออกมา ก่อนหน้านั้นนะครับก็คือเรื่องของการเยียวยานายจ้าง เอส เอ็ม อี นะครับ ในส่วนของเฟสแรกนะครับมันสิ้นสุดไปเมื่อวันที่ สิบห้า แล้วนะครับ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับการอุดหนุนช่วยเหลือค่าจ้างงานนะครับ ต่อลูกจ้างหนึ่งคนหัวละ สามพัน สำหรับนายจ้าง เอส เอ็ม อี แต่ในช่วงนี้ก็จะมีเฟสสองนะครับสำหรับนายจ้างภาคเอกชน ที่ต้องการลงทะเบียนร่วมกับโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี เฟสสอง นะครับท่านยังสามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์ส่งเสริมการจ้างงาน เอส เอ็ม อี ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้นะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสี่ นะครับ คุณสมบัติต้องเป็นนายจ้างเอกชนนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมก็คือถ้ายังไม่เข้าก็ต้องไปแจ้งขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคม นะครับและจะต้องมีลูกจ้างรวมทุกสาขาไม่เกิน สองร้อย คนณวันที่ สิบหก ตุลาคม หกสี่ นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมในระยะแรกหรือเฟสแรก โดยเงินก็จะได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับในอัตรา สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคน ลูกจ้างสัญชาติไทยนะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนก็คือเดือนธันวาคมหกสี่และมกราคมหกห้า หลังจากสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับจะต้องสมัครใช้งานระบบ e-service และนำส่งข้อมูลสมทบภายในวันที่ สิบห้า ของเดือน นะครับสมัคร ตอนนี้นะครับเพราะมันเลยวันที่ สิบห้า ธันวามาแล้วสมัครตอนนี้ท่านก็ต้องส่งเงินสมทบภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนมกราคมนะครับเพื่อรับเงินต่อไป ก็สามารถ สมัครได้ทั้งทางเว็บไซต์เมื่อสักครู่นี้หรือนายจ้างใดที่ไม่สามารถลงทะเบียนร่วมโครงการผ่านระบบออนไลน์ได้ก็สามารถนำเอกสารการสมัคร ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัด แล้วก็สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสิบ นะครับหรือโทรสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง หรือสายด่วนกรมจัดหางานโทร หนึ่งหกเก้าสี่ นะครับเดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีนี้ในส่วนของการประกาศเมื่อวานนะครับก็คือหลักเกณฑ์เรื่องของการเยียวยา กลุ่มสถานบันเทิงนะครับหรือ กลุ่มอาชีพกลางคืนนะครับเมื่อวานนี้ทาง นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธนะครับเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้ หารือกับ ผู้แทนนะครับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แล้วก็สมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง ก็ได้ข้อสรุป นะครับโดยที่ทางโฆษกสำนักงานประกันสังคมก็เป็นคนเปิดเผยข้อมูลนะครับว่า ในส่วนของคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาสถานบันเทิงนั้นนะครับ หัวละ ห้าพัน จะต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่ทำงานอยู่ในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ แล้วก็ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และ สี่สิบ จะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรี แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์เครือข่าย สถาน หรือสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิง นะครับที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงมหาดไทยและ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ โดยให้รับรองภายในวันที่ สิบสี่ มกราคม หกห้า ครับ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก็ให้รีบสมัครเลยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วก็ หลังจากสมัครแล้วก็ให้ชำระเงินสมทบเพราะว่าสถานะความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ จะสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อท่านจ่ายเงินสมทบงวดแรก นะครับเมื่อสมัครแล้วจะต้องจ่ายเงินสมทบไม่เกิน สิบสี่ มกราคม หกห้า นะครับเมื่อสมัครมาตรา สี่สิบ ยังไม่พอครับ ต้องให้ทางสมาคม ดนตรีแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสมาพันธ์คนบันเทิง นะครับ รับรอง ความเป็นอาชีพที่เราทำนะครับ ภายใน ยี่สิบแปด มกราคม หกห้า หรือ ถ้าท่านผู้ชมบอกว่า ทำงานอยู่ร้านอาหารกลางคืนเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นอะไรเนี่ยไม่มีกลุ่มสมาชิกไม่รู้จะไปรู้มันไม่รู้จักสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยไม่รู้จักสมาพันธ์คนบันเทิง เขามีช่องทางให้เราไปติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับโดยทางโฆษกประกันสังคมแจ้งเอาไว้ว่า สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจนะครับหรือ Facebook เป็นกลุ่มสมาคมศิลปินกลางแจ้งนะครับท่านผู้ชม ที่มี Facebook เข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์ค้นหานะครับที่ สัญลักษณ์เครื่องหมายแว่นตาด้านบนสุดของจอนะครับถ้าใครใช้มือถือนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ากลุ่มสมาคมศิลปินกลางแจ้ง นะครับแล้วก็ไปตอบคำถามเพื่อเข้าร่วมกลุ่มเมื่อเข้าไปแล้ว ก็ให้ ทำอะไรครับ ไปสอบถามแอดมินกลุ่มเขานะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไร นะครับก็ไปแจ้งว่าเราได้สมัครมาตรา สี่สิบ หรือยังจ่ายเงินสมทบแล้วจะให้ทางสมาคมหรือสมาพันธ์รับรองเนี่ยด้วยวิธีไหนอย่างไรนะครับทำให้เรียบร้อยเลย นะครับเพราะว่ามาตรา สามสิบเก้า กับ สี่สิบ นั้นนะครับทางโฆษกแจ้งเอาไว้ว่า คนที่จะได้รับเงินเยียวยาจะต้องได้รับการรับรองจากสมาคมหรือสมาพันธ์เท่านั้น นะครับส่วนการโอนเงิน จะโอนงวดแรกใน ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ ผ่านระบบพร้อมเพย์ที่บุกที่ผูกบัญชีธนาคารกับเลขบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย จะต้อง เสนอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ด้วย นะครับ คือ เมื่อวาน สิบหก เขาคุยกันแล้วตกผลึกเรียบร้อยกำหนดวันโอนด้วยซ้ำคือ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ งวดแรกนะครับ ส่วนที่เหลือก็จะไปโอน ปีหน้า เพราะว่าเขาจะทยอยโอนจนสิ้นสุดเนี่ย เดือนมีนาคม หกห้า นะครับ เรียกว่าโอนจนถึงเดือนมีนาคม หกห้า เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ส่วนท่านใดที่บอกว่าจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ไหน การ รับรองจากสมาคมสมาพันธ์ก็คือพิมพ์เข้าไปที่เพจ Facebook ชื่อว่ากลุ่มสมาคมศิลปินกลางแจ้ง นะครับ นี่ตามที่ สำนักงานประกันสังคมได้แจ้งเอาไว้นะครับ นี่คือข่าวสารในช่วงเช้าที่จะเอามา เน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ แล้วก็เรื่องของบัตรสวัสดิการนะครับ ก็ยังไม่มีอะไร เพิ่มเติมรวมถึงคนละครึ่ง เฟสสี่เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะครับ ก็ยังต้องรอ ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงอาจจะมีมาตรการจากกระทรวงอื่นๆด้วยนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะมา สรุปรวบยอดให้อีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกัน สวัสดีครับ